가끔씩 나도 모르게 짜증이 나. 너를 향한 맘은 변하지 않았는데 혹시 내가 이상한 걸까? 혼자 힘들게 지내고 있었어.
텅 빈 방 혼자 멍하니 뒤척이다 TV에는 어제 본 것 같은 드라마 잠이 들 때까지 한 번 더 울리지 않는 핸드폰을 들고
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너
네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나
이게 무슨 사이인 건지 사실 헷갈려.
무뚝뚝하게 굴지 마.
연인인 듯 연인 아닌 연인 같은 너
나만 볼 듯 애매하게 날 대하는 너
때론 친구 같다는 말이 괜히 요즘 난 듣기 싫어졌어.
매일 아침 너의 문자에 눈을 뜨고
하루 끝엔 네 목소리에 잠들고파. 주말엔 많은 사람 속에서 보란 듯이 널 끌어안고 싶어. 요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거 같은 너
네 거인 듯 네 거 아닌 네 거 같은 나
때론 친구 같다는 말이 괜히 요즘 난
กูได้เข้าออกอีพวกเอาดิข้างหลัง
요즘 너 별로야 너 별로야.
เธอกลับมาเอาอาใหม่
กินได้
ลืมกูลืมเลย
วาย
กระต่ายมันตายกระต่าย
กูจะเข้าข้างหน้าหรือว่าอะไรกู
กูจะไปเล่นนะ
เออไปเลยกูรออยู่เนี่ยไปกับกูมึงฟุกมันชุบควินอีฟุกระวังกูกินเดียวแล้วข้างหลังรอดไม่รอด
ได้ยิน
ช่วยกูทีช่วยกูทีช่วยกูทีกูล้มอยู่กูล้ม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 
ตรงนี้แล้วกูยาแล้ว
ด้านหลังก็3ตัวแล้ว
แมวแมวแมวไปแมวไปนะแมวไปแมวไป
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยด้านหลัง
ระบายเอาไว้มึงจับกูไปจับไว้ตรงเสาไหนจับไปตรงเสาไหน
เป็นควินโฟกัสนะเป็นควินโฟกัส
ข้ามได้แล้วที่
มันตายเยอะมากเลยลูก
เปิดสาม
น่าจะปืนได้แล้ว
ทาโร่วิ่งขึ้นมา อำให้ทาโร่วิ่งขึ้นมา
ไม่ไข่นั่นมองทิ้ง
ว้าว
ไหนไหนไหน
เฮียล้มพออยู่ได้ปะ
โอ้อัม20วิอ่ะรอ
สวย
เอาใครอ่ะ
รอหลังมา
<laughs> มึงมันไปแล้วโอ้โหเน็ตเป็นที่อะไรนี่จอ
ปืนได้ยัง
มึงมันฟื้นมาแล้วมันฟื้นมาแล้วอีดอก
ติดข่าวก่อนมันแม็กข่าวแม็กข่าวแม็กเห็นปะ
ไม่มีใครปิดได้แต่โดนแน่เท่านั้น
กูหลับแล้ว
อี
ตายแล้ว
มึงกระขาว
โอ้ไล่รอด
ถอยเลยถอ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 ย
โอ้คราวนี้ตัว โอ้โหไว้ได้อยู่แหละ
เฮ้ยมันโดนมีชุบปะ
ไม่มี13วิ
เฮ้ยรอ
นั่นทำได้นะ
อ้ำแล้วอ้ำชุบจ๊อกปืนต่อ
อันนี้มานานนะ
เข้าไปนะออย ออยเข้าไปนะ มึง
มีเพนกวินอยู่ข้างในมีเพนกวินอยู่ตรงเสา
ไม่มีทีเดียวอยู่
ไอ้ไม่ตายละเหลือกระต่ายตัวเดียว
แก่เลยแก่
ไอ้แก่ละไอ้พี่ตายแล้วไอ้เหี้ยตายมีอิ่ม
เฮ้ยมีซับไปบ้างกดซับไปให้หน่อยดิจ๊อบ
ซับแล้วซับข้าวแก่เลย ไม่มีคืนขอไม่ได้จำเป็น
ไม่เร็วนั้นได้เรื่องของ
ไม่แต่
คือทุกๆครั้งที่ได้เห็นเธอ I feel like I'm dreaming มีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้าห่วงใย ถึงแม้ว่าเราจะห่างกันแสนไกล but don't you worry คงไม่ว่าเมื่อไหร่ Just count 1 2 10 and I'll be there.
เอาแกะได้ปะเอาแกะเอาแกะเอาแกะ
ฉันคงทนไม่ได้แน่เลย ให้ฉันอยู่ตรงนี้ได้คอยดูแล เธอไม่ไปไหน
กลับก่อนไม่ได้
แค่เรามีกัน
แมวอยู่กับกูแมวอยู่กับกูมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ไม่ว่าจะหันมาเมื่อไร หากมีเรื่องราวเศร้าใจอยากทำให้เธอยิ้มได้ แค่ได้มองเธอจากตรงนี้ แม้เราห่างกันแสนไกล เมื่อไรที่เธอเศร้าใจอยากทำให้เธอยิ้มได้ Cause you're so lovely when you smile 난 너무 예뻐서 lovely lovely 난 너무 예뻐서 lovely lovely 난 너무 예뻐서 lovely lovely 난 너무 예뻐서 Cause you're lovely and I love you.
แค่ได้มองเธอจากตรงนี้ แม้เราห่างกันแสนไกล เมื่อไรที่เธอเศร้าใจอยากทำให้เธอยิ้มได้ 'Cause you're so lovely.